ครับ ผมช่างเปียกกับร้านธนิดาเชียงกงครับผม เอาครับมือนี่ ผมจะมาอัปเดตรถฟูโซ เทรลเลอร์ลากแมคโครครับผม ตัวนี้ ผมจะบอกว่าร้านตั้งอยู่อำเภอหนองกีครับผม จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม อยู่บ้านโนนสมบูรณ์ เอาครับผม อัปเดตคันนี้ครับผม รถฟูโซ คันนี้ครับผม สภาพ พร้อมใช้งานครับผมตัวนี้ ครับ เอาเนี่ยยางพวกคันนี้นี่สวยครับผม ยางนี่ใส่ได้อีกโดนนะครับผมตัวนี้ ใส่อีกโดนบ่ต้องยัน งัวยันหยังดอกยางตัวนี้มันหนาครับผมดอกดี คันสีหยังก็ดีหมดครับผมนี่ คันสีงามโพดหมดละพี่น้อง เป็นเบรกทิฟฟี่เรียบร้อย เบรกทิฟฟี่ แตะค่อยๆหัวดวนหัวซักเลยครับผม ถาดเนี่ย ถาดหนา เหล็กเพจปูพื้นดังดี12 มิลเหล็กเพจอ่ะปูพื้นนะครับผม12 มิล หนา เป็นเผาเดียวเผาใหญ่ ของฟูโซ่ของมันเองเลยครับผมเผาใหญ่เรียบร้อย ครับผม สภาพพร้อมใส่ยางยังก็ดีหมดละเอาตากล้องเบิ้งมันนะยางครบเบิด ยางงามครับผมเนี่ย ยางงาม ทั้งหมดนี่10 เส้นยางงามหมดเลยครับผม ใส่อีกโดนครับผมไม่ต้องเป็นห่วง พวกถาดเนี่ยสมบูรณ์แบบครับผมเนี่ยขึ้นเมคโคร200 120นี่สำบายไปเลยไม่ต้องห่วงครับผม ถาดเพิ่นเฮ็ดมาตรฐานอยู่แล้ว เบิ่งไปนะครับผมการเฮ็ดถาดเพิ่นการค้ำแมคโครเขาขึ้น เฮ็ดครบหมดครับผม มาตรฐานเลยคันนี้ สภาพดีหมดทุกอย่างครับผม เบิ่งเลยครับนี่ ไฟหยังก็ครบ สมบูรณ์แบบ คันนี้ สภาพดีเอาเบิ่งทั้งใต้อันใต้คันซี่เพิ่นเบิ่งอีกนะตากล้อง ครับผู้อ่อนน่ะแต่ว่าเจ้าสิเบิ่งเอาแบบไหนงามโพดหมดแล้วครับผม ถาดดีมาตรฐานแท้บ่ต้องพากเลยเคาะแทบสิบ่ตีงพุ่นแล้วบ่ดังพุ่นแล้วครับผมหนาแฮงถาดนี่ หัวนี่ครับเก็บสีเก็บหยังให้เรียบร้อยแล้วงามปานหยังครับนี่ บ่ใดบ่ดีก็เฮ็ดมาหมดแล้ว เดี๋ยวซ้ำใด งามซ้ำนี้ละพี่น้องเอาด้านไหน ตากล้อง เบิ่งด้านไหนเพิ่นเนี่ย โอ้น่ะข่อยว่ามันโก้ปานนี้บ่มีดอก งามด้านไหน เบาะไหนเบาะหยังก็งามคอนโซลก็ดี ครบเบิดครับผม ครับน้ำดีน้ำ นิ่ง น้ำนิ่งครับ บ่มีปัญหาครับผมเนี่ย มันเครื่อง บ่มีอายนะครับผมดีแท้ รับประกันดีแท้เครื่องนี่ครับผม น้ำก็ดีเครื่องก็ดี ครับผม เอาครับผมเดี๋ยวนี้ครับให้เบิ้งครับผมเอา ครับรถ ลาก คันนี้ฟูโซ่คันนี้ราคาถูกครับผมสภาพดีพร้อม ยางดี10 เซนพี่น้อง ยางดี10 เซน พวงมาลัย power เบรกทิปฟรี ขึ้น200ได้สบาย120ก็ได้สบายผู้ใดต้องการเอาไปเฮ็ด หางลากรถเกี่ยวก็ได้ พร้อมใส่ทุกอย่างแล้วแล่นทั้งไกลได้ครับผม คันนี้ เป็นทะเบียน แจ้งจอดม.79ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ครับผมคันนี้ทะเบียนแจ้งจอดม.79ไว้เรียบร้อย ราคาถูก 320,000คันนี้ 320,000พี่น้องจำไว้ 320,000ขายถูกที่สุดแล้ว 320,000รถพร้อมใส่งานเลย บ่ต้องเอาไปเฮ็ดหยังดอกสีหยังก็เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว งามคักพี่น้องเอาไปรถ เอาผู้ใดสนใจติดต่อเบอร์ 0837193845 หรือทาง เพจ YouTube Facebook เน้น YouTube พี่น้อง แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้เห็นของถูกครับผม เอาแค่นี้ละพี่น้อง ครับสวัสดีครับผม